สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน แพรรี่ไพรวัลย์เปลี่ยนลุคใหม่ลั่นอยากเป็นเมียกำนันดันมีผัวเป็นหนุ่มบัญชี เรียกได้ว่าการเปิดตัวหวานใจของแพรรี่ไพรวัลย์นั้นกำลังเป็นที่ฮือฮาในโลกโซเชียลชาวเน็ตต่างเข้ามาร่วมแสดงความยินดีกันอย่างมากมายและยังถูกจับตามองมากที่สุดแถมเชียร์ให้เปิดตัวไวๆด้วยเพราะเชื่อว่าหลายคนคงสงสัยเหมือนกันว่าแฟนแพรรี่ไพรวัลย์เป็นใครมาจากไหนหน้าตาเป็นอย่างไรเพราะหลังจากที่เจ้าตัวนั้นได้โพสต์รูปซีนหวานกุมมือกันกรุบกรุบให้คนได้แซวกันสนั่นไทม์ไลน์พร้อมระบุแคปชั่นว่ามือไม่ว่างค่ะคนข้างๆกุมไว้หัวใจก็เช่นกันล่าสุดแพรรี่เหมือนจะแอบบอกใบ้เบาๆว่าหวานใจคนนี้ทำอาชีพอะไรเพราะได้โพสต์รูปตั้งหม้อลุกทำบุญวันออกพรรษาพร้อมใส่แคปชั่นว่าอยากเป็นเมียกำนันแต่ดันมีผัวเป็นหนุ่มบัญชีงานนี้ทำเอาชาวเน็ตแห่คอมเมนต์แซวกันใหญ่ว่าเลือกถูกคนแล้วเพราะทำธุรกิจต้องมีนักบัญชีและอีกมากมายที่ชมว่าแม่สวยมากท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวขอบคุณครับ